เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อต่อมาก็คือ 23 ถ้า gx เท่ากับ 2x บวก 1 และ hx เท่ากับ 4x กำลัง2บวก 4x บวก 7 แล้วจงหาฟังก์ชัน f ซึ่ง fog เท่ากับ h ก็คือ ข้อแรก อย่างแรกก็คือเราต้องรู้ว่าเขาอะไม่ได้ให้ f มา แปลว่า f og ใช่ป่ะ แล้วก็เขียนออกมาเป็น f ของ gx เท่ากับ hx ซึ่ง gx ของเราก็คือ 2x บวก 1 เท่ากับ hx ซึ่งก็คือ 4x กำลัง2บวก 4x บวก 7 แปลว่า ค่าที่เราต้องการหามันจะต้องซ่อนอยู่ใน 2x กำลัง คือค่า hx เนี่ย มันจะต้องแปลเป็น 2x บวก 1 ทำอะไรสักอย่าง ถูกไหม ดังนั้นพี่ก็จะทำเป็น 4x กำลัง2บวก 4x บวก 1 บวกด้วย 6 ซึ่งก็จะได้เป็น 2x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย 6 ซึ่งถ้าเราแทนค่า 2x บวก 1 ด้วย y เราก็จะได้ว่า fy เท่ากับ y กำลัง2บวก 6 ซึ่งมันก็คือ fx นั่นเอง ก็จะได้ว่า fx เท่ากับ x กำลัง2บวก 6ก็คือง่ายๆ ก็คือเขาอ่ะให้ gx มา แล้วก็ hx มา แล้วเขาก็บอกว่า fog จะเท่ากับ h ก็คือเขาให้ตรงนี้มา g กับ h มา ให้หาอีกค่าหนึ่งก็คือ f เราก็แทนค่าเข้าไปเป็น f ของ gx ก็คือ f ของ 2x บวก 1 จะเท่ากับ hx ซึ่งก็คือ 4x กำลัง2บวก 4x บวก 7 แปลว่าการที่เราแทน 2x บวก 1 เข้าไปใน f อ่ะ มันก็จะต้องเป็นสมการแบบ พี่ก็แทน 2x บวก 1 เท่ากับ y ใช่ปะ ซึ่ง fy อ่ะ มันก็จะต้องหาค่ามาเป็นแบบ y ยกกำลัง3ลบ y ยกกำลัง2อะไรแบบนี้ ถูกไหม ซึ่งเราก็จะต้องทำให้ฝั่งข้างขวาเนี่ย ติดอยู่ในรูปของ y ถูกปะ เพื่อเราจะได้รู้ว่า y ของเรายกกำลังอะไรอยู่ มี operation ยังไง ซึ่ง y ของเราก็คือ 2x บวก 1 พี่ก็พยายามทำให้ฝั่งนี้อยู่ในรูปของ 2x บวก 1 ซึ่งเราก็ทำได้กลายเป็น 2x บวก 1 ยกกำลัง2 แล้วก็บวกด้วย 6 ก็เสร็จเลย ดังนั้นค่า fy ของเราก็คือ y กำลัง2บวกด้วย 6 นั่นก็หมายความว่าฟังก์ชัน f(x) ของเราก็คือ x กำลังสองบวกด้วย6นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ